เรื่องของคุณตาท่านอายุมากแล้วแหละ และท่านก็คงจะเสียชีวิตไปแล้วแหละตอนนี้ ท่านแต่ก่อนสมัยก่อนท่านเคยเป็นคนขับรถสองแถวสมัยนานนั่นแหละ พูดถึงสมัยก่อน สมัย ที่ยัง ฟืนไฟก็ยังเข้าไปไม่ถึงทุกบ้านนะพูดง่ายๆ ถนนหนทางก็ไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้นะ การศึกษา พวกชาวบ้านพวกเด็กรุ่นนั้นก็ไม่ค่อยจะได้ร่ำได้เรียนอะไรกันเท่าไหร่ เวลาเขาแก้ปัญหาเกิดปัญหาขึ้นกับเขา เขาจะแก้ไปแบบสเปะสปะไปนะ บางที สิ่งเขาทำก็ดูเหมือนจะออกไปทางจะเป็นลักษณะของงี่เง่าพอสมควรเหมือนกัน คือไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเป็นการแก้ปัญหาแบบ คนไม่รู้จริงๆนะ เรื่องคือว่าแกก็ เป็นคนขับรถโดยสารนี่แหละ เป็นระยะทางที่แกขับก็ประมาณสัก 40-50 กิโลได้นี่แหละ ขับรับผู้โดยสารจากหมู่บ้านต่างๆนะเข้าไปในเมือง ประมาณสัก 40-50 ได้ วันนั้น ก็วันที่เกิดเรื่องน่ะก็แกก็ กำลังจะกลับ บ้านแกนั่นแหละ ขี่ออกมาจากในเมืองนะ ก็ค่ำพอสมควรอยู่ ก็ว่าจะ กลับเข้าบ้านเลยแหละเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว พอ กลับมาถึง ยังไม่ ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะ ก็เห็น เด็ก ชายเด็กหนุ่มประมาณอายุสัก17-18เนี่ย โบกรถ มันก็กำลังช่วยกันหิ้วลังอะไรของมันก็ไม่รู้พะรุงพะรังอยู่ มันมากันสองคน ก็ขึ้นรถมันก็ถามว่าก็จอดถามมันว่ามันจะไปลงไหนก็บอกว่า เนี่ยพวกมันจะไปลงอีกสัก20 กิโลเมตรข้างหน้าเนี่ยจอดรับด้วยหน่อย ก็โอเค ก็จอดรับมัน ก็พวกมันก็ขึ้นแล้วก็เอาของของมันนะขึ้นรถไปด้วยนะ ตอนนั้นยังไม่มีผู้โดยสารสักคนเลยนะผู้โดยสารหมดแล้วพูดง่ายๆแกก็ว่าจะขี่จอด ให้มันลงแล้วก็จะขี่กลับบ้านแกเลยแหละตอนนั้นแกคิดความคิดของแก ก็ไม่มีอะไร ก็ขี่ไปสักระยะหนึ่งมันก็ ขอลงก็สมัยก่อนก็ไม่มีกิ่งมีอะไรหรอกก็เวลาจะลงก็เคาะป๊อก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 เอา อะไรก็ได้เคาะที่หลังรถน่ะเคาะเหล็กเคาะอะไรก็ได้ เพราะเป็นสัญญาณว่าจะลงน่ะ พอพวกมันเคาะมันพวกมันก็ลง แต่ว่าที่บริเวณที่มันลงน่ะกับไม่เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นป่าเป็นไม่มีบ้านคนน่ะบริเวณที่มันลงอ่ะบริเวณที่พวกมันลงน่ะ แกก็ไม่คิดอะไรหรอกพวกมันก็คงจะมีบ้านหรือว่าพวกมันเขาคงจะ ไปธุระไปทำอะไรของมันบริเวณนั้นแหละแกคิดแค่นั้นนะ ก็ลงพวกมันก็ลง หลังจากลงแล้วก็แกก็ไม่คิดอะไรก็ขี่รถกลับบ้าน ว่าจะเอา ว่าจะกลับบ้านน่ะ อาบน้ำนอนแล้วก็เตรียมตัวที่จะ เดินทาง วันต่อไปนะ แกก็กลับบ้าน พอกลับบ้านไปแกก็ทำเหมือนแกทำแหละคือ ทำความสะอาด ที่ เบาะคนผู้โดยสารเนี่ย พอถึงบ้านแกก็เอาไม้กวาดเอาอะไรมาว่าจะขึ้นมาทำความสะอาดที่เบาะผู้โดยสาร แต่ว่า แกกลับเห็นลังของไอ้สองคนนั้นนะ มันไม่เอาลงไปด้วยนะครับมันลงไปแต่ตัวแต่สองคนของมันนะ แกก็แปลกใจเหมือนกันเอ้า ทำไมมันไม่เอาของของมันลงไป จะโทรถามโทรอะไรมันก็ไม่รู้จะโทรยังไงคนสมัยก่อนนะ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรไม่มีสักอย่างนะ ฟืนไฟอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่หมู่บ้านที่มันใหญ่จริงๆเนี่ย ก็ไม่มีไฟเข้าไป การติดต่อการ จะถามจะโทรหาใครก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่หมายถึง แกก็ ลอง แกะกล่องออกมา ลองเปิดกล่องว่าเป็นกล่องนั้นนี่เป็นอะไร แกก็เปิดกล่องดูปรากฏว่าเป็นศพคนนะครับเพื่อนๆเป็นศพชายวัยกลางคน แกก็เอ้า มองอยู่หน้าศพก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่รู้เป็นใครมาจากไหน จะ โทรหาไอ้สองคนที่ มันช่วยกันเอาขึ้นมานะครับมุ้ยจะโทรยังไงมันไม่มีโทรศัพท์นะสิ่งที่ทำได้ก็คือ แก แจ้งผู้ใหญ่บ้าน ก็ต้องทำได้แค่นั้นนะ ให้ลองผู้ใหญ่บ้านปรึกษาผู้ใหญ่บ้านว่าทำยังไงผู้ใหญ่บ้านพอเห็นพอเจอศพก็ เอาให้วัดเขาจัดพิธีศพวัดเขาก็จัดพิธีศพตามประเพณีแหละเป็นลักษณะว่า เป็นศพไม่มีญาตินะพูดง่ายๆทำพิธีไปตาม ความเชื่อทางศาสนาว่าแต่ว่าก็ไม่ค่อยมี ญาติไม่ค่อยมีใครไม่มีญาติไม่มีอะไรไป ร่วมงานหรอกเพราะว่าเป็นการจัดแบบคนไม่มีญาตินะเป็นศพไม่มีญาตินะลักษณะอย่างนั้นนะ หลังจากนั้น ก็ยังสืบไม่ได้ว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เรื่องมันก็เงียบไปแล้วแหละครับ ก็ยังไม่รู้ว่า เป็นใครมาจากไหนแล้วไอ้สองคนนั้นนะไอ้ เด็ก17 18สองคนนะ มันเป็นใครก็ยังไม่เคยเห็นหน้ามันอยู่ คุณตาที่ขับรถโดยสารก็ยังไม่เคยเห็นไม่ เวลาขับรถผ่านไปทางนั้นก็ไม่เห็นมันขึ้นรถมาสักทีนะ ก็ยังไม่รู้ยังสืบไม่ได้ว่าเป็นใคร ก็เวลาก็ผ่านไประยะนึงแล้วล่ะ ก็ ปะติดปะต่อถามคนนั้นคนนี้ผู้โดยสารแถว นั้นน่ะบริเวณนั้นน่ะ ก็พอจะสืบความได้ว่า คนตายคนเนี้ย มีลูกชายสองคน แกเป็นคนต่างถิ่นแกมา เพิ่งจะมาอยู่นะพูดง่ายๆแกก็คงจะไม่มีญาติไม่มีอะไรอยู่บริเวณนั้นแหละ แกก็คงจะมาหาของป่าหรือมาหาล่าสัตว์อะไรประมาณนี้แหละครับคือมากับลูกชายนะคงจะประมาณนั้นนะ เวลานอนก็จะนอนอยู่ประมาณว่านอนอยู่ตามต้นไม้หรือว่านอนอยู่ ตามที่คือยังไม่ได้สร้างที่นอนยังไม่สร้างกระต๊อบอยู่นะ จะประมาณว่ามันนอนอยู่ใต้ต้นไม้เวลานอนกันนะก็จะนอนอยู่ตามใต้ต้นไม้ประมาณเนี้ย แล้วก็ อาจจะเกิดป่วยหรือว่าอาจจะเกิดเป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็เลยเสียชีวิตไปแบบกระทันหันเนี่ย ลูกชายของแกสองคนก็คงจะไม่รู้จะทำยังไงเนาะเป็นเด็กสมัยนั้นเขาก็ ไม่ค่อยจะแก้ปัญหาอะไรก็คงสเปะสปะไปนะสิ่งที่ว่าเห็นก็คือว่าเขาเห็นรถโดยสารของคุณตายนะ ผ่านไปผ่านมา ทุกวันนะเขาก็ คงจะคิดว่า เอาศพพ่อ ของเขานะ่ะช่วยกันเอาศพพ่อของเขาขึ้นรถคันนั้นไปเผื่อว่าคุณตาจะไป ช่วยแก้ปัญหาให้ได้นะช่วย ทำพิธีศพให้ได้นะพวกเขาก็คงจะคิดแค่นั้นแหละหลังจากนั้น ก็คุณตาก็ไม่เห็นไอ้สองคนนี้เลยนะไอ้เด็กหนุ่มสองคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะสืบถาม คนบริเวณนั้นแหละคนพวกชาวบ้านบริเวณใกล้ๆนะว่าเห็นไหมเห็นมันไหมก็ไม่มีใครเห็นก็หายไปเรื่องก็หายไปเลยก็สรุปความตามนั้นแหละคือว่า แกก็เป็นคนต่างถิ่นมากับอยู่กับลูกชายแล้วก็เสียชีวิตไป